สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ หลังจากที่ รอบที่แล้วนะคะ เราเรียนรู้เกี่ยวกับรูป ลักษณะของรูปสามเหลี่ยม สี่เหลี่ยมวงกลม แล้วก็วงรีแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับการเขียนรูปสามเหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยม วงกลม วงรี โดยใช้แบบของรูปนะคะ เป็นยังไงนะคะ หลังจากที่เรารู้แล้วว่ารูปสามเหลี่ยมวงกลมวงรีเป็นยังไงนะคะ เขียนยังไง ถ้าเด็กๆใช้มือเขียน เส้นจะตรงไหมคะ ไม่ตรงใช่ไหมคะ วงกลมก็จะไม่กลม วงรีก็จะไม่เรียวสวยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราต้องมีอะไร เราต้องมีต้นแบบนะคะ หรือมีแบบที่ใช้ในการวาดนะคะ อาจจะเป็นอะไร ก็คืออาจจะเป็นไม้บรรทัดที่เป็นรูปสามเหลี่ยม รูปครึ่งวงกลม เห็นไหมคะ ไม้บรรทัดรูปแบบต่างๆ ก็จะมีรูปทรงเรขาคณิตวงกลม สี่เหลี่ยม สามเหลี่ยมอยู่ด้วยนะคะ เราใช้สิ่งเหล่านี้เป็นต้นแบบได้นะคะ อย่างเช่นถ้าเราใช้ไม้บรรทัดที่มีรูปทรงสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลมตรงนี้ในการสร้างนะคะ สร้างรูปสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยม แล้วก็วงกลมต่างๆนะคะ ถ้าเราสร้างรูปสามเหลี่ยมจากรูปทรง จากไม้บรรทัดที่เป็นรูปสามเหลี่ยมใช่ไหมคะ เราก็เอาไม้บรรทัดวาง แล้วก็ลากเส้นตาม เราก็จะได้เป็นรูปสามเหลี่ยมขึ้นมาที่หนึ่งรูป เส้นไม่เอียงไม่เฉียงด้วยใช่ไหมคะ เป็นเส้นตรงนะคะ เป็นรูปสามเหลี่ยมแล้วเส้น เสมอกันด้วยนะคะ ต่อไปถ้าเราสร้างรูปสี่เหลี่ยม จากแบบ ที่เป็นไม้บรรทัดเหมือนกันเห็นไหมคะ รูปทรงสี่เหลี่ยม เราก็เอาไม้บรรทัดวาง แล้วก็ดินสอเขียนตามในกรอบเลยที่เป็นรูปสี่เหลี่ยม เราก็จะได้ออกรูปสี่เหลี่ยมออกมา เท่ากันอย่างสวยงามนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสี่เหลี่ยม ผืนผ้า จัตุรัสหรืออะไรต่างๆนะคะ ถ้าเราใช้รูปทรงในการเขียนก็จะทำให้ เราได้รูปที่สวยงามเส้นเสมอกันด้วยนะคะไม่ยกเส้นไม่ยกดินสอขึ้นนะคะ เส้นก็จะเสมอกันนะคะ ต่อไปถ้าเราสร้างวงกลมนะคะ จากแบบรูปนะคะ รูปแบบที่เรามีจากไม้บรรทัดเห็นไหมคะเราก็วางไม้บรรทัดลงไป กดให้แน่นนะคะ แล้วก็ใช้ดินสอลากที่เป็นวงกลม เราก็จะได้รูปวงกลมที่กลมสวยเลยนะคะ ต่อไปวงรีนะคะ เหมือนกันเลยนะคะ ที่เป็นวงรีเราก็ วางไม้บรรทัดลงนะคะ แล้วก็วาดรูปนะคะ ตามรูปแบบ ของสิ่งนั้นนะคะหลังจากถ้าเราไม่มีไม้บรรทัดนะคะ เรามีกระดาษที่ตัดเป็นรูปสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยม วงกลมแล้วก็วงรีไว้ใช่ไหมคะ เราก็นำแบบรูปที่เราตัดไว้ตรงนั้นนะคะ มาสร้างเลย อย่างเช่นสามเหลี่ยมเห็นไหมคะ เราก็นำสามเหลี่ยม มันก็จะเป็นสามเหลี่ยมที่เท่ากันทุกรูปนะคะ พอเรานำแบบมานะคะ รูปแบบมาเราก็จะได้เป็นสามเหลี่ยมที่มีขนาดเท่ากันทุกรูปตามที่เราต้องการได้นะคะ ต่อไปก็จะเป็นสี่เหลี่ยม นะคะ เห็นไหมคะ ถ้ามีแบบเรามีแบบไว้ เราจะสร้างแบบแค่ครั้งเดียว แล้วก็เราเอาแบบวางลง แล้วก็ลากดินสอรอบขอบของรูปแบบ เราก็จะได้เป็นรูปสามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม วงกลม นะคะ แล้วสุดท้ายเราก็จะได้เป็นรูปวงรีที่ดูสวยนะคะ แล้วก็ เส้นสวยงามเสมอกันด้วย แล้วก็ทำได้หลาย ๆ ครั้งด้วยนะคะ หลาย ๆ รูปด้วย เพราะว่าเรามีแบบไว้ให้แล้วนะคะ อยากให้เด็ก ๆ ลองฝึกพิจารณารูปแบบนะคะ แล้วก็ เขียน ลากดินสอตามรูปแบบในไม้บรรทัด หรือว่าแบบที่นักเรียนตัดไว้นะคะ เราจะเห็นได้ว่าในการเขียนรูปสามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม วงกลม แล้วก็วงรีนะคะ เราอาจจะใช้แบบของรูปมาเป็นแบบได้ ไม่ว่าจะเป็นจากไม้บรรทัดจากรูปที่เราตัดไว้ครั้งแรก เราก็สามารถนำมาใช้ได้ตลอดเวลาเลยนะคะ แล้วเราพบกันในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ